ครับผมในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการปาดหน้าในงานกลึงนะครับ สังเกตดูงานตัวนี้นะครับ เราจะไม่มีเส้นตรงนะครับสำหรับการปาดหน้านะครับ ซึ่งการปาดหน้าบนชิ้นงานแบบนี้นะครับ ก็บางทีเนี่ยเราอาจจะต้องการปาดเพื่อที่จะเป็น reference ไว้นะครับ หรือบางทีชิ้นงานที่ได้มาเนี่ยอาจจะมีจำนวนเยอะแล้วก็ความสั้นยาวของตัวสต็อกเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ เราก็ อยากที่จะปาดหน้านะครับ เพื่อที่เวลากลึงงานใน tool แรกเนี่ยอาจจะไม่ overload tool เกินไปนะครับ ทีนี้มันไม่มีเส้นตรงขึ้นมานะครับ เราจะทำยังไงครับ หลักๆก็ทำได้อยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกก่อนนะครับ เป็นวิธีที่เห็นใช้กันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คือการสร้างเส้นสเก็ตช่วยนะครับในการ ทำงานนะครับอันนี้ผมเข้าไปที่ SolidWorks แล้วก็ทำเส้นสเก็ตช่วยขึ้นมา 1 เส้นนะครับ จากนั้นก็ไปที่ Turning นะครับ เลือกคำสั่ง Face นะครับ ก็เลือกเป็นแบบ Wireframe นะครับ เลือกเส้น ที่ต้องการปาด นะครับ จากนั้นก็เลือก Tool นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ชอบใช้กันนะครับ ตั้งค่าเสร็จแล้วก็ทำการ Save Calculate นะครับ ก็จะได้ toolpath ออกมานะครับ ทีนี้มันก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เราไม่ต้องไปสร้างเส้นช่วยใน SolidWorks นะครับทำยังไงเดี๋ยว มาดูกันนะครับ อันนี้ผมปิดไปก่อนนะครับสมมติว่าเราไม่มีเส้นนะครับ เราไม่ได้สร้างเส้นจาก SolidWorks นะครับ ทีนี้นะครับวิธีการก็คือเรารู้อยู่แล้วว่าเราเผื่อ เนื้อสต็อกนะครับ จากตัวโมเดลถึงหน้างานเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเผื่อไว้ที่ 2 มิลนะครับ ผมใช้ Operation เดิมเลยนะครับ วิธีการก็คือนะครับ ในส่วนของ Geometry เวลาเราเลือกเส้นนะครับ ให้เราเลือกเส้นของสต็อกได้เลย นะครับ จากนั้นนะครับให้เราไปดูที่ Modify Geometry นะครับ เลื่อน Scroll bar ลงมานะครับ มันจะมีในส่วนของ Modify Offset อยู่นะครับ เราสามารถที่จะใส่ค่า offset Z ตรงนี้นะครับ เป็น -2 นะครับ เราจะเห็นว่าพื้นที่การทำงานของมันเนี่ยจะขยับเข้ามาด้านในแล้วนะครับ ก็สามารถคลิก ถูกได้เลยนะครับ จากนั้นพวก tool นะครับ แล้วก็การตั้งค่าผมใช้เหมือนเดิมนะครับ กด Save Calculate ครับ เราก็จะได้ในส่วนของ tool path ออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปสร้างเส้นช่วยใน SolidWorks ครับสำหรับการปาดหน้าเนี่ยอย่างที่บอกว่างานเราบางทีมาสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับ แต่ว่าเราอยากที่จะแก้ไขก็สามารถแก้ไขตรง target extent ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติว่าผมบอกว่าตอนนี้ให้มัน work area อยู่ที่ stock นะครับ 2 มิล ทีเนี้ยมันมีงานบางชุดที่มันยาวเกินกว่า 2 มิลนะครับ เราจะทำยังไง เราสามารถที่จะใช้ตรง target extend ตรงนี้ได้นะครับ ผมบอกว่าให้มันยาวออกไปอีก 5 มิล นับจากศูนย์งานนะครับ ผมลองกด save calculate นะครับ เราก็จะได้ tool path เพิ่มออกมาโดยที่เราไม่ต้องไปแก้ไขในส่วนของตัว stock นะครับ เพื่อ ไม่ให้เกิดการสับสนในการทำงานนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการใช้งานประมาณนี้นะครับ เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการไม่ต้องไปสร้างเส้นช่วยใน SolidWorks นะครับ สามารถใช้เส้น target แล้วก็กำหนดในส่วนของ modify offset ได้เลยนะครับ